ระบบสังหารเทพ
ตอนที่ 202 เรื่องไม่คาดคิด ตอนนี้รอบด้านราวกับแดนนรก แผ่นดินแตก อัคคีก็มอดไหม้ไปทั่วทุกหย่อมหญ้า แม้จะแข็งแกร่งเกินผู้ใดต้าน เป็นยอดยุทธขั้นสูงสุด ขีดขั้นแห่งโลกหล้าโลกาแห่งนี้ เจ้ายุทธภพนับร้อย หากแต่บัดนี้ ทุกคนกลับกลายเป็นซากศพนิ่งที่เจิ่งนองไปด้วยเลือดโลหิตสีแดงชาด เหลือเพียงหนึ่งบุรุษร่างใหญ่วัยเยาว์ร่างยักษ์ที่ยืนตระหง่าเด่นล้ำค้ำโลกา หากแต่เมื่อผ่านศึกที่เกินคนเช่นนี้ หนึ่งบุรุษต้านยอดคน100ชีวิต ต่อให้ยอดยุทธผู้กล้าแข็ง มันก็หาใช่จะไม่มีค่าใช้จ่ายที่ต้องแลกมา แผลลึกเข้าเนื้อสุด 45 แผล แผลเล็กยิบย่อยอีกนับร้อย กระดูกแขนซ้ายขวามีบางซี่หักบ้าง บ้างแตกร้าว และเพราะใช้พลังปราณต่อเนื่องเกินกำลังไม่หยุด ภายในร่างของหลี่กังจึงบอบช้ำไม่ใช่น้อย หากแต่ที่ยังยืนอยู่ได้ณตอนนี้ ก็เป็นเพราะหัวใจของหลี่กังล้วนๆที่ถูกฝึกเคี่ยวกรำมานานปี ทำให้มันกล้าแกร่งเหนือผู้คน และการเคี่ยวกำนานปีนี้จะเป็นเพราะผู้ใดไปไม่ได้นอกจากเฉียวเฟิง หลี่กังตอนนี้นับเป็นยอดบุรุษแล้ว ไม่ช้าในสภาพทรุดโทรม หลี่กังหันไปมองยอดหญิงงามด้วยรอยยิ้ม พร้อมกล่าวคำ ท่านอาจารย์หญิงทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วงนะขอรับ ตอนนี้พวกท่านทั้งสองปลอดภัยแล้ว จากนั้นร่างอันตรากตรำและทรุดโทรมของหลี่กัง ยอดบุรุษหนุ่มวัยเยาว์ร่างยักษ์ก็ทรุดลงนอนหมดแรง ร่างนอนแผ่มันไม่ได้สติอีกต่อไปแล้ว แม้จะไม่ได้มีคำกล่าวใดออกจากปากของสตรีผู้งดงามทั้งสอง หากแต่ในใจของทั้งสองตอนนี้ก็มีแต่ความซาบซึ้งและขอบคุณที่อดีตศิษย์วัยเยาว์ของนางผู้นี้ได้กระทำ ไม่ช้ายอดหญิงงามนางก็ประคองร่างของสวีอันฉีลุกขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของนางทั้งสองราวความฝัน ทั้งสองพยายามเดินเข้าไปประคองร่างของบิดาและอีกหนึ่งบุรุษวัยเยาว์ร่างยักษ์ หากแต่ยังไม่ทันได้ก้าวเดินดี พลังอันยิ่งใหญ่ก็ได้ปรากฏ มันได้กดข่มนาง ทั้งยอดหญิงงามและพี่หญิงสวีอันฉีให้ยืนนิ่งไม่อาจจะขัดขืน พร้อมปลายกระบี่ก็ถูกนำมาวางไว้ที่ปลายคอของทั้งสอง พวกมันไม่ได้มีเพียง100 หากแต่กลุ่มล่าสังหารมันยังมีมากกว่านั้น บุรุษชุดดำปกปิดหน้าตา4คนได้ล้อมพวกนางไว้หมด และแต่ละคนก็ต่างเป็นตัวตนที่แปลกประหลาดนัก พวกมันให้ความรู้สึกน่าหวาดกลัวและดูแข็งแกร่งกว่าระดับเจ้ายุทธภพนัก ไม่นานหนึ่งในนั้นก็ใช้พลังกดข่มพวกนางให้สิ้นเรี่ยวแรงต่อต้านและฆ่ากุมพวกนางและบุรุษทั้งสองไป การกระทำของพวกมันช่างรวบรัด ไม่ได้มีมากวาจาแต่อย่างใด ในด้านสำนักบรรจบฟ้าตอนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย สภาพแห่งมันช่างดูย่ำแย่และหนักหนาไม่แพ้กัน เจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียนโลหิตอาบโชกร่างกาย ชุดสีขาวที่สวมบัดนี้กลายเป็นสีแดงชาดย้อมด้วยโลหิตและกางเกงขาวจนหมด สวีเป่าและอาวุโสทั้งสามก็ไม่แตกต่างกัน มือหนึ่งเอากระบี่ค้ำกาย อีกมือหนึ่งกดบาดแผลฉกรรจ์ของตัวเองไว้ หรือนี่จะเป็นจุดจบของสำนักบรรจบฟ้าแล้วเล่า หากแต่ในช่วงเวลาย่ำแย่นั้น เหล่าคนที่คิดว่าจะจากไปไม่ได้ บัดนี้กลับมาปรากฏตัวมากมายนัก ท่านเจ้าสำนัก ท่านอาจารย์สวีเป่า ท่านอาวุโสทั้งสามพวกเรามาแล้ว คนเหล่านี้คือเหล่าศิษย์น้อยใหญ่แห่งสำนักบรรจบฟ้านับพันที่คิดว่าได้จากไปแล้ว หากแต่บัดนี้กลับเดินหันหลังกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งความตายอีกครั้งหรือ ดูเหมือนแม้ทั้งหมดจะรู้ว่าการกลับมาครั้งนี้คงเป็นการทิ้งชีวิตเป็นแน่แท้ หากแต่ในใจของพวกเขาเหล่านั้นกลับพร้อมพลีชีพตกตายร่วมกัน นั่นก็เพราะพวกเขานั้นผ่านวันคืนมากมายณที่แห่งนี้มันย่อมผูกพันตรึงใจนัก หากแต่นั่นก็หาใช่ทั้งหมด แต่เป็นเพราะณสำนักบรรจบฟ้าแห่งนี้ได้สั่งสอนพวกเขาให้เป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมและวิถีแห่งความดี คำสอนเหล่านี้ได้ซึมลึกไปยังจิตวิญญาณของพวกเขาเหล่าศิษย์อาวุโสทั้งหลายจนหมดสิ้น จนในตอนนี้ในเวลาที่สำนักมีภัยมากที่สุด มีหรือที่พวกเขาจะทอดทิ้งไปได้ลง หลังจากพวกเขานำเหล่าศิษย์รุ่นเยาว์ไปส่งณสถานที่ปลอดภัยจนหมดสิ้นแล้ว เหล่าศิษย์น้อยใหญ่ก็หันหลังกลับโดยไม่สนใจชีวิตของตนเองเลย วันนี้พวกเขาหวังเพียงต่อสู้เป็นตายต่อเหล่าคนชั่วช้าที่มาเหยียบย่ำสำนักแห่งนี้ก็เท่านั้น เจ้าพวกโง่ เจ้ากลับมาทำไม พวกเจ้าลืมที่ข้าสั่งสอนแล้วหรือ สวีเป่าตะโกนพูดทั้งๆที่ในตาเต็มไปด้วยคราบน้ำตา เสียงไอของตัวเองทำโลหิตกระอักไหล ศิษย์ทั้งหลายที่กลับมาไม่มีใครที่ตัวมันไม่เคยสั่งสอน แม้หลายคนจะไม่ใช่ศิษย์ใกล้ชิด หากแต่พวกศิษย์เหล่านี้ก็เคยผ่านวันเวลากับสวีเป่ามามากบ้างน้อยบ้างกันทั้งนั้น ท่านอาจารย์ ข้าต้องขออภัยวันนี้ในฐานะศิษย์ไม่รักดี ศิษย์จำต้องขัดคำสั่งของท่านแล้ว หากแต่ในวันนี้สำนักของเราถูกคนชั่วข่มเหง แม้พวกเราจะรู้ว่าพวกเราอ่อนแอไร้กำลัง หากแต่พวกเราทั้งหมดก็เป็นศิษย์สำนักบรรจบฟ้า และเพราะแบบนั้นพวกเราก็ไม่อาจจะก้าวขาจากไป โดยทิ้งพวกท่านให้ตายกันเพียงลำพัง ท่านอาจารย์ไม่ได้สอนให้พวกเราเป็นเช่นนี้เอง ทั้งหมดย่อมผิดที่ท่าน เจ้าพวกโง่ สวีเป่ากล่าววาจา พร้อมเอามือข้างหนึ่งกุมใบหน้า ปกปิดคราบน้ำตาของตัวเองที่ไหลไม่ยอมหยุด เฒ่ากวนเชาเย่ได้ยินดังนั้นก็ทำทีท่าโอภาปราศรัยประหนึ่งผู้ทรงคุณธรรมยิ่ง เหล่าศิษย์รักแห่งข้า วันนี้ฟ้าฝนเปลี่ยนฤดู แมกไม้ก็ต้องผลัดใบ จงอย่าได้ทิ้งชีวิตของตนเลย สำนักยอดกระบี่มากคุณธรรม ยอดเยี่ยมไร้เทียมทานเพียงใด ทั่วหล้าล้วนรับรู้ ไฉนพวกเจ้าจึงเลือกเส้นทางโง่เขลาเข้าต่อต้านเช่นนี้เล่า จงกลับตัวและติดตามข้าผู้อาวุโสเถอะ หนึ่งในแกนนำศิษย์ที่มารีบกล่าววาจาตอบโต้ถ้อยคำของเฒ่ากวนเชาเย่ที่ขายสำนักทันที
หากแม้พวกเราตกตาย หากแต่คุณธรรมในใจของพวกเราไม่เคยเสื่อมคลาย ไม่ใช่เดรัจฉานต่ำช้าเช่นเจ้า สำนักบรรจบฟ้าแม้ไม่ยิ่งใหญ่คับฟ้า หากแต่พวกเราไม่เคยผิดหลักคุณธรรมฟ้าดิน เสียทีที่ข้าเคยนับถือเจ้าในฐานะผู้อาวุโสผู้ทรงคุณธรรม หากแต่บัดนี้การกระทำและวาจาของเจ้าได้แสดงตัวตนอันต่ำทรามของเจ้าออกมาจนหมดสิ้นแล้ว เจ้ามันช่างเลวยิ่งกว่าเดรัจฉาน ต่ำทรามจนไม่อาจจะเรียกว่าคนได้อีกต่อไป ไอ้คนขายสำนัก ไอ้คนขายพี่น้อง ไอ้เดรัจฉานกวนเชาเย่
สิ้นเสียงของแกนนำศิษย์สำนักบรรจบฟ้า เฒ่ากวนดูเหมือนจะสิ้นความอดทน มันใช้ท่าย่างก้าวที่รวดเร็ว แม้แต่ระดับจอมยุทธ์ก็ยังไม่อาจจะมองเห็นได้โดยง่าย ก้าวอากาศเพียงไม่กี่ก้าว มันก็บรรลุถึงตัวแกนนำศิษย์ ก่อนลงมือมันกล่าวดูแคลนศิษย์สำนักบรรจบฟ้าอย่างเย้ยหยัน
เด็กน้อย เจ้าเป็นเพียงตัวตนต่ำต้อยเช่นไร ยังไม่อาจจะรู้ตัวอีกหรือ ข้ากวนเชาเย่อุตส่าห์มอบโอกาสมีชีวิตให้พวกเจ้าได้ก้าวเดินต่อไป แต่ดูเหมือนมดปลวกเช่นพวกเจ้าจะไม่รู้คุณค่าของมันเลยสินะ
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ